เรื่องอาหารเป็นเรื่องใหญ่ของโลกเลยนะครับขณะนี้เนี่ย กำลังเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าวิกฤตอาหารและพลังงานนะครับ ซึ่งในความเห็นผมเนี่ยเกษตรกรต้องยึดครองพื้นที่เกษตรเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการเกษตรที่ ไม่พึ่งพาน้ำมันนะครับไม่งั้นเราจะต้องเป็น ปัญหาต่อเนื่องไปอีกนะครับ ก็คือทำการเกษตรแบบยั่งยืนเกษตรแบบอินทรีย์นะครับ ในการรับมือ ในวิกฤตอาหารนั้นก็คือจะต้องผลิตอาหารด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็จัดการให้มีการบริโภคอาหารนะครับ จากผลผลิตที่เรา ผลิตได้เองนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของทั้งเศรษฐกิจด้วยนะครับ แล้วก็ในเชิงเรื่องของสุขภาพและสิ่งแวดล้อมด้วยที่การผลิตที่ยั่งยืนเหล่านี้เนี่ยมันจะได้อาหารที่มีคุณภาพปลอดภัยไม่มีสารเคมีด้วย